สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำม็อกค่าเย็นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรอกน้ำกาแฟออกมาให้ได้ 2 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงโกโก้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เราทำสองแก้วพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ วันนี้เราใช้กาแฟสดนะครับ เราใช้กาแฟ 20 กรัมนะครับ แล้วกรองน้ำออกมาให้ได้ 2 ออนซ์นะครับ คนให้ทุกอย่างละลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเติมนมข้นหวานนะครับ ส่วนผสมนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 4 ช้อนชานะครับ หรือว่า 20 ml นะครับ แก้วนี้ก็เติมลงไปเลยนะครับ ท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ปรับหรือว่าลดนมข้นหวานได้นะครับ อันนี้คือสูตร standard ของร้านเรานะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ เราใส่ไปแก้วละ 30 ml นะครับ เพิ่มความหอมหรือว่าความหวานมันให้กับเครื่องดื่มของเรานะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ระหว่างเครื่องปรุงอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาตักน้ำแข็งได้เลยนะครับ น้ำแข็งตักให้พูนแก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้ เราราดช็อกโกแลตท็อปปิ้งข้างแก้วตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเทได้เลยนะครับ เทแก้วนี้ก็เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามน่ากินหอมๆมากๆเลยครับ เมนูนี้หอมโกโก้หอมกาแฟมากๆเลยครับ อันนี้คือเมนูม็อกค่าเย็นนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตบท้ายด้วยฟองนมนะครับ โปะข้างบนนะครับ ฟองนมสตีมให้หอมๆนะครับ ตักใส่เรื่อยๆ ตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ แก้วนี้ก็ตักใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามน่ากินหอมๆมากๆเลยครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน ทำง่ายๆนะครับ อันนี้กับเมนูม็อกค่าเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ราดข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน แก้วนี้ก็ท็อปด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับทุกคน ว้าว น่ากินไหมครับ